เจ้าตัว NLR หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยขากระจกของเขานะมันจะเป็นขากระจกที่เป็นมาตรฐานนะครับที่มันมันจะไม่มีขาขึ้นด้านบนนะครับมันจะยื่นออกมาด้านหน้านะครับทั้งซ้ายขวาเลยซึ่ง มันต้องบอกว่ามันไม่ถูกใจสายสายซิ่งสายแต่งเลยนะครับเราฝั่งนี้ไม่ยากหรอกนะครับเพราะว่าในเรื่องของขนาดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่พิเศษพิสดารนะครับฝั่งนี้เราก็ใส่เป็นเจ้าตัวขากระจกทรงจอจานนะครับแต่ว่าแนะนำว่าใส่เป็นจอแคบแล้วกันนะเพราะว่า
ก็เลยต้องมาทำ
เมื่อเรามองจากทางด้านข้างไปแล้วเนี่ยรถของเราเนี่ยมันจะดูสมส่วนนั่นเองนะครับลองมองดูนะว่า รถของเราเนี่ยมันไม่ยื่นไปด้านหน้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นบางคันนะที่เขาใช้เป็นขากระจกแบบเป็นรุ่นใหญ่แล้วมาใส่แล้วไม่ตัดตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือขนาดเนี่ยมันจะยื่นออกไปด้านหน้านั่นเองนะครับ
เราทำให้ลูกค้ามีรอยยิ้มแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวขวัญชัยพามาดูนะสำหรับคนที่กำลังจะเอาเจ้าตัว NLR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็ไปแปลงขากระจกนะต้องบอกว่าทรงนี้เนี่ย ไม่สวยให้ถีบหน้าเลยนะครับบอกว่าไม่สวยให้ถีบหน้าเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าขวัญชัยจัดอะไรให้ให้กับทางลูกค้าไปนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุไว้ด้วยนะครับเนาะวันนี้มาส่งรถอยู่สมุทรปราการนะก็เหนื่อยมากนะบอกตามตรงว่าเหนื่อยมากแต่ว่าก็เราทำให้ลูกค้ามีรอยยิ้มแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะครับโอเคไปดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะหาไอเดียนะครับแปลงขากระจกเจ้าตัว NLR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับโดยปกติแล้วนะครับเจ้าตัว NLR หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยขากระจกของเขานะมันจะเป็นขากระจกที่เป็นมาตรฐานนะครับที่มันมันจะไม่มีขาขึ้นด้านบนนะครับมันจะยื่นออกมาด้านหน้านะครับทั้งซ้ายขวาเลยซึ่ง มันต้องบอกว่ามันไม่ถูกใจสายสายซิ่งสายแต่งเลยนะครับเราก็เลยต้องมาทำการดัดแปลงหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะที่ขวัญชัยดัดแปลงให้กับทางลูกค้าก็คือใส่ขากระจกเหมือนรถรุ่นใหญ่เลยนะครับเจ้าตัว FRR ตระกูล FRR จนถึง FXZ นะครับอันนี้ขวัญชัยจัดทรงนั้นให้เลยนะครับฝั่งนี้นะครับก็มีการนะครับมีการเจาะแล้วก็ใส่เจ้าตัวยึดไปตัวฝั่งนี้ไม่ยากหรอกนะครับเพราะว่าในเรื่องของขนาดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่พิเศษพิสดารนะครับฝั่งนี้เราก็ใส่เป็นเจ้าตัวขากระจกทรงจอจานนะครับแต่ว่าแนะนำว่าใส่เป็นจอแคบแล้วกันนะครับเพราะว่าสรีระของรถเราเนี่ยมันมันไม่ใหญ่เหมือนของเจ้าตัว สองร้อยสิบ หรือแม้แต่เจ้าตัวสามหกศูนย์นะครับใส่เป็นจอแคบเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับใส่เป็นเจ้าตัวบานนะครับเขาเรียกว่าบานใบไม้บานใหญ่นะตรงเนี้ยมันจะทำให้รถตรงเนี้ยดูไม่โล่งนะครับมันจะดูเต็มแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นเรียกว่าฝั่งอะไรดีล่ะฝั่งคนขับแล้วกันนะครับก็จะทำประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นจุดไฮไลท์เลยนะมันดูเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามนะครับคือฝั่งฝั่งผู้โดยสารนะฝั่งฝั่งนี้เป็นคนขับเนาะฝั่งนี้เป็นผู้โดยสารนะครับตรงนี้เนี่ย คือต้องต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ การแปลงขากระจกของเจ้าตัวสี่ล้อจัมโบ้ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยที่เราเคยเห็นเขาทำทำกันเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาขากระจกของรุ่นใหญ่นะครับ ไล่ตั้งแต่เจ้าตัว สองร้อยสิบ นะครับ จนถึงเจ้าตัว สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มาทำการนะครับ แปลงใส่นะครับ กับเจ้าตัว NLR นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขวัญชัยนะครับ กับทางลูกค้าเจอก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ขนาดมันไม่แมทกันนะครับ ขนาดมันไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าเจ้าตัวขนาดของหัวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมันเป็นหัวที่เล็กที่สุดนะครับ แล้วทีเนี้ยเราเนี่ยเอาขากระจกนะครับ ที่มันเป็นขาของหัวใหญ่นะครับ เป็นหัวของตัว สองสี่ เอยของตัว สามหก เอยนะครับ มาใส่เนี่ย แล้วทีเนี้ยถ้าเรามองจากทางด้านข้างนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าขากระจกเนี่ยมันยื่นออกไปนะครับ ด้านหน้า ถ้าใครไม่เชื่อนะ ลองไปสังเกตที่อู่อื่นทำก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าตัวขากระจกเนี่ยมันยื่นไปด้านหน้านะครับ คนใช้ก็เลยปรึกษากับทางลูกค้าว่าถ้าอย่างนั้นนะ เราใช้วิธีแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เราตัดนะครับ เราตัดให้มันดูสั้นนะครับ เข้ามาหาตัวก็คือตรงนี้นะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ที่ขากระจกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัว จุดจุดจุดพับแล้วกันนะครับ จุดพับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ เราเล็งที่จุดพับด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันคือตรงไหนนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ เราทำการตัดเลย เห็นไหมตรงเนี้ยปกติแล้วเนี่ยมันจะยาวออกมานะครับ เราทำการตัดนะครับ ตัดให้มันถึงตรงจุดจุดโค้งจุดพับเนี่ยครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตามปกติเลยนะครับ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาก็คือในเรื่องของขนาดนะครับ ในเรื่องในเรื่องของส่วนทรงนะครับ ที่เมื่อเรามองจากทางด้านข้างไปแล้วเนี่ย รถของเราเนี่ยมันจะดูสมส่วนนั่นเองนะครับ ลองมองดูนะว่า รถของเราเนี่ยมันไม่ยื่นไปด้านหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบางคันนะที่เขาใช้เป็นขากระจกแบบเป็นรุ่นใหญ่แล้วมาใส่แล้วไม่ตัดตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือขนาดเนี่ยมันจะยื่นออกไปด้านหน้านั่นเองนะครับ ถ้ามองจากทางด้านหน้าเนี่ยเราจะไม่เห็นข้อข้อข้อติตรงนี้หรอกนะ แต่ว่าถ้าเรามองจากทางด้านข้างนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าขากระจกของเราเนี่ยมันยื่นออกไปด้านหน้าจริงๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไขของเรานะครับ
อย่างเงี้ยลองให้เขาใช้วิธีนี้ดูนะครับแต่ว่าถ้าให้ง่ายกว่านั้นนะโทรสั่งกับทางขวัญชัยครับรับรองจบแน่นอนนะครับไม่ต้องมาปวดหัวตามหลังไม่ต้องมาหาที่ทำเพิ่มเติมแน่นอนนะครับขอให้แค่บอกมาครับว่ามีไอเดียนะครับอยากทำประมาณไหนนะครับเพราะว่าอันเนี้ยต้องต้องขอบคุณทางลูกค้านะที่ลูกค้ามีไอเดียขวัญชัยก็เห็นนะแต่ว่ายังคิดไอเดียไม่ออกแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขามองออกว่าเฮ้ยพี่ขวัญชัยครับเราตัดดีกว่าไหมตัดให้มันสั้นเพื่อที่จะให้มันได้สัดส่วนนะครับในเรื่องของทรวดทรงองค์เอวเจ้าตัวขากระจกนะครับอันนี้ก็เป็น ไอเดียคร่าวๆนะที่ขวัญชัยอยากจะมาแชร์อยากจะมาแนะนำนะถ้าใครอยากเอาไปใช้นะก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาคลิปเนี้ยไปให้กับทางอู่ดูได้เลยนะครับเอาทางคลิปนี้ให้กับทางเซลล์ดูได้เลยนะแต่ว่าก็ ถ้าอยากให้ดีเนี่ยสั่งกับทางขวัญชัยนั่นแหละจบที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเราเคยทำเราก็รู้นั่นแหละนะครับว่าจุดไหนมันเป็นอะไรยังไงนะครับ จุดไหนที่ต้องระวังจุดไหนที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หาขวัญชัยได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ ขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุวันนี้ขวัญชัยก็ขอตัวกลับโคราชบ้านเราก่อนแล้วกันนะครับ